ขอให้แม่ปักสวยๆครับ ขอให้แม่ปักสุขภาพแข็งแรงครับ ให้แม่กับแม่เอแล้วก็พ่อรักกันนะครับ
โอ้ยมันเอาหมดครอบครัวมันเลย โอ้
ขอให้แม่ปักรวยๆครับ บอกแล้ว
เอาละเว้ยวันนี้จะได้กินข้าวไหมเนี่ย
รู้แล้วพูดดิพูดดิ
เฮ้ยพูดดิไม่พูดเพื่อนหิวข้าว
อมอะไรอยู่
ลุกแล้ว
ขอให้แม่มีหลังใหญ่ๆครับแม่ หลังใหญ่ๆครับขอให้แม่ปักสวยๆรวยๆครับ